ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสได้ออกสินเชื่อตัวใหม่เอาใจผู้นำชุมชนนะครับ เรียกว่าสินเชื่อคนเก่งกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคีเครือข่าย โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านสามารถกู้ได้สูงสุดถึง 100,000 บาท พิเศษดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.77% ต่อเดือนหรือว่า 9.25% ต่อปี ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็สามารถยื่นกู้ได้เช่นกัน โดยวงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยเท่ากันครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,100 บาท สินเชื่อนี้ใช้บุคคลค้ำประกัน 2 คนนะครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และก็ขอยื่นกู้ได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับใครที่เคยเป็นลูกค้าผู้กู้รายเดิมนะครับ ให้ท่านเตรียมเอกสารพวกสมุดประจำตัวผู้กู้แล้วก็บัตรประชาชนมาด้วย แล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์การกู้กับทางธนาคารนะครับ แล้วทางพนักงานสินเชื่อเขาจะพิจารณาทำการตรวจสอบข้อมูลอย่างเช่น รายได้ความสามารถในการชำระหนี้หลักประกัน จากนั้นทางพนักงานก็จะตรวจสอบแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ท่านทราบต่อไปครับ